กล่าวถึงโอกาสในข้อแรกนะฮะก็คือความตั้งใจของเราในการเป็น Ecosystem for All ที่แข็งแกร่ง ยั่งยืน และเต็มไปด้วยโอกาสที่ไม่จำกัด ในส่วนข้อ 2 เราเห็นโอกาสในการพัฒนาโครงการเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง ให้เป็นมาตรฐานโลก เราไม่เคยหยุดนิ่งนะครับ ที่พยายามสร้างสรรค์พื้นที่ใหม่ๆ เพื่อมุ่งพัฒนาโครงการที่ดี และสร้าง Impact ในวงกว้างให้ประเทศ ด้วยบทบาท Placemaking เรามองเห็นโอกาสในทุกพื้นที่คือข้อ 1 นะฮะ โอกาสในการพัฒนา New Landmark ผลักดันศักยภาพของเมืองหลักเมืองรองทั่วประเทศ ข้อ 2 โอกาสที่จะ enhance โครงการปัจจุบันของเรานะฮะให้เข้ากับย่านและไลฟ์สไตล์ของผู้คนที่เปลี่ยนไป ข้อ 3 โอกาสที่จะพัฒนาโครงการระดับ World Class เพื่อสร้าง New Retail Landscape ให้กับกรุงเทพและก็ประเทศไทย เพราะเราเชื่อว่า ยังมีโอกาสให้เราขยาย Ripples of Impact ไปได้อีก ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนและเมืองให้ดีขึ้น ตลอด 40 ปีที่ผ่านมาเราเป็นผู้ริเริ่มสร้าง Center of Life และพื้นที่ใหม่ๆให้เมืองมาตลอดครับ อย่างเช่นที่ Central Westville เป็นโครงการ Semi Outdoor Model ใหม่ด้านกรุงเทพตะวันตก ต่อยอดความสำเร็จจาก Eastville และอีกทั้งยังเป็น Low Carbon Mall แห่งแรกด้วยครับ และปีนี้ตามที่วรรยาได้กล่าวไปนะฮะ เราจะเปิด 2 โครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่ ต้นปีเราเปิดที่นครสวรรค์นะฮะ เซ็นทรัลนครสวรรค์ ได้สร้างปรากฏการณ์ Talk the Town ตอบรับดีมากนะฮะ มีผู้มาใช้บริการ ในช่วงแรกมากกว่าวันละ 80,000 คน เกินเป้าหมาย เป็นการสร้าง Landmark เป็น Gateway of the North และในวันที่อีก 2 อาทิตย์นะฮะ ในวันที่ 30 มีนาเตรียมเปิดนครปฐม เซ็นทรัลนครปฐมนะฮะ ยกระดับเมืองนครปฐม เชื่อมกรุงเทพกับภาคตะวันตก เป็นปฐมบทใหม่แห่งความสุข มีพื้นที่ส่วนใหญ่สำหรับคนในครอบครัวมาใช้ชีวิต และเป็นอีกศูนย์ที่มีดีไซน์สวยงาม มีอัตลักษณ์ความเป็นเมืองก็คือของพระปฐมเจดีย์ และในปีหน้านะฮะ 2568 เราเตรียมเปิดเซ็นทรัลกระบี่ มูลค่าโครงการ 4,500 ล้านบาท อีกครั้งนะฮะที่เราจะสร้างเป็นสปอตไลท์ให้กับเมืองท่องเที่ยวสำคัญอย่างกระบี่ ที่มีความสวยงามและมีชื่อเสียงระดับโลก โดยเราจะเข้าไปเติมเต็ม Retail Lifestyle ให้กระบี่ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เราเลือกที่จะทำโครงการ Mixed Use ที่กระบี่ก็เพราะว่าเราเล็งเห็นกำลังซื้อที่สำคัญจากผู้ประกอบการท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว และโครงการนี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราคาดหวังว่าจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต กระจายรายได้ สร้างมูลค่าเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้จังหวัดได้ดีขึ้น พร้อมเป็นหนึ่งในพลังขับเคลื่อนด้าน Sustainability และ Eco-Tourism ซึ่งสอดคล้องกับทิศทางของเมืองด้วยครับ นอกจากนี้นะฮะ นอกจากการพัฒนาโครงการใหม่ๆแล้ว เรายังมองเห็นการเติบโตของย่านและการเปลี่ยนแปลงของไลฟ์สไตล์ของผู้คน เราจึง พยายามพัฒนาปรับปรุงโครงการของปัจจุบันของเราอย่างต่อเนื่อง และจะนำเสนอสิ่งใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าที่กำลังมีกำลังซื้อสูงขึ้น โดยเราวางงบการทำ asset enhancement ไว้ถึง 23,000 ล้านใน 5 ปีที่จะถึงนะฮะ ซึ่งทุกการปรับโฉมเนี่ยเราให้ความสำคัญ และการลงทุนเท่ากับการเปิดศูนย์ใหม่เลยนะครับ และในปีนี้เนี่ยเราจะปรับศูนย์การค้าแบบ turnaround ให้เกินความคาดหมายทั้งหมด 6 ศูนย์การค้าด้วยกันใน 3 มุมเมืองของกรุงเทพ ด้านตะวันตกเนี่ยเราที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะฮะเติมเต็มไลฟ์สไตล์โซนปิ่นเกล้ารองรับกำลังซื้อที่สูงขึ้น ด้านตะวันออกเนี่ยเซ็นทรัลบางนา District Transformation จากกลุ่มลูกค้า top tier ย่านบางนา ด้านเหนือเนี่ยมีเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะจะสร้างคอนเซ็ปต์ mall ใหม่ตอบโจทย์ Eco Art Lifestyle เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะฮะจะพัฒนาเป็น New Lifestyle Landmark ที่ยิ่งใหญ่ครบครันที่สุด สำหรับเมืองท่องเที่ยวใหญ่นะฮะเราปรับโฉมเซ็นทรัลพัทยา รองรับกำลังซื้อจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเป็นจำนวนมาก เซ็นทรัลมารีนานะฮะปรับเป็น Outdoor Outlet Format เพราะเรามองเห็นโอกาสจากนักท่องเที่ยวที่มาช็อปกลุ่มหนึ่ง นี่เพื่อตอกย้ำความเป็น Place Making สู่จริงนะฮะไม่ได้แค่ขยายศูนย์ใหม่ แต่ปรับศูนย์ปัจจุบันอย่างต่อเนื่องไม่หยุด เพื่อให้โครงการของเราเนี่ยสามารถตอบรับและเติบโตไปกับ District นั้นๆอยู่เสมอ นอกจากนี้นะฮะเรายังมองเห็นโอกาสที่จะพัฒนาโครงการที่จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ที่ได้เรียกว่า The World's New Magnitude ซึ่งจะมีความสำคัญระดับโลก เพราะเราเชื่อว่ากรุงเทพยังมีโอกาสที่ขยายย่านการค้าและธุรกิจได้อีกหลายมุมเมือง เหมือนโมเดลใหญ่ทั่วโลก โดยจะเป็นโครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่ 5 โครงการ มีพื้นที่รวมกันกว่า 2,200,000 ตารางเมตร ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ Super Prime Location รอบกรุงเทพ ตั้งอยู่บนถนนใหญ่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า และแต่ละโครงการเนี่ยจะเป็น flagship ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตในอนาคต และจะเป็น Landmark ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลก โครงการแรกที่เราได้ประกาศไปแล้วคือดุสิต เซ็นทรัล พาร์ค โครงการมิกซ์ยูสระดับโลก Retail Reimagine ที่นิยามความหมายใหม่ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตในเมืองใต้พื้นที่สีเขียว ในเดือนกันยายนนะฮะเตรียมพบกับโรงแรมดุสิตโฉมใหม่ ที่ และเราพร้อมที่จะเปิดในส่วนของอาคารสำนักงานและศูนย์การค้า เซ็นทรัลพาร์คใน Q2 Q3 ปีหน้าตามลำดับ อีก 4 โครงการ flagship ที่จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ จะขอเปิดเผยข้อมูลในช่วงครึ่งหลังในปีนี้นะครับ และนี่คือ Infinite Opportunity เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืนของทุกคนสำหรับกรุงเทพและประเทศไทยของเรา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณธนวัฒน์เอื้อง